สวัสดีจ้ะ ท่าแดน ประจำตำแหน่งสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้แผนของผมก็คือจะ กองปุ๋ยหมักนะครับโดยเตรียมไว้ใช้เองในแปลงผักตอนนี้รู้สึกว่าดินเริ่ม <laughs> ผักต้องการปุ๋ย วันนี้ผมใช้ปุ๋ยโบกาชินะครับเป็นฐานหมายถึงว่าใช้วิธีของโบกาชินะครับก็คือปกติการทำปุ๋ยโบกาชิเนี่ยก็คือใช้จุลินทรีย์ในการย่อยอินทรีย์วัตถุแล้วก็มูลสัตว์เขาก็จะใช้แกลบใช้มูลสัตว์ใช้รำใช้น้ำจุลินทรีย์ แล้วก็คลุกเคล้าแล้วก็หมักไว้นะครับ อันนี้แต่ วันนี้ผมทำเป็นโบกาชิปูนปู๊น <laughs> ก็คือผมต้องการ เพิ่มหลายๆอย่างเข้าไป ก็คือหนึ่งในนั้น ก็จะมีเนี่ยเปลือกทุเรียนช่วงนี้เป็นฤดูกาลช่วงเนี่ยทุเรียนออกก็เปลือกทุเรียนเนี่ยมีหนามนะครับแต่ย่อยง่ายมากนะครับพอหมักพออะไรนี้จะย่อยสลายแล้วมีเส้นใยกากใยสูงฟอสฟอรัสสูงแล้วก็ที่สำคัญ มีหนามไงพืชกินเข้าไป พืชก็จะมีโล่มีหนามคอยปกป้องฮ่าฮ่าฮ่าจะบ้าเหรอ แล้วก็ผมจะใส่เบโอชาใส่ถ่าน เข้าไปด้วย แล้วก็ จุลินทรีย์นี่ผมใช้ของพด2ของพัฒนาที่ดินนะครับ แล้วก็ไม่แน่เดี๋ยวพอ กองไว้สักพักอาจจะหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยมาราดเพิ่ม <coughs> แล้วก็เติมกากน้ำตาลเข้าไปด้วย ก็คือเติมน้ำตาลเพื่อเลี้ยงจุลินทรีย์ แต่หลักๆก็จะมีขี้ไก่แกลบแล้วก็ รำ แล้วก็พวกนี้นะครับอ่ะลงมือทำดีกว่า ส่วนในเรื่องอัตราส่วนนี่นะครับ ก็ ดูตามความเหมาะสมครับบางทีผมก็ไม่ค่อยยึดตำราอะไรใครเขามากนักนะครับก็คือเอาหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่9นี่นะครับมาใช้ คือบางอย่างบางตำราเราก็ต้องเขียนเองนะครับเพราะว่า พื้นที่ของเราบ้านของเราเนี่ยนะครับมันไม่เหมือนของคนอื่นเขา พาดูส่วนผสมหลักก่อนนะครับ ส่วนผสมหลักๆผมก็ทำเหมือนโบกาชินะครับก็คือผมใช้แกลบกับมูลสัตว์อันนี้ก็เลือกใช้ขี้ไก่แกลบเลยก็คือมันมีทั้ง อินทรีย์วัตถุแล้วก็มูลสัตว์อยู่ในตัวนะครับแล้วก็แถมขนไก่มาด้วยนะครับเวลาพืช ได้กินเข้าไปก็จะสามารถโบยบินหลบ <laughs> เชื้อโรคได้ <laughs> โอ้ยบางทีอย่ามาหาสาระอะไรกับผมมากนะครับแล้วก็รำนะฮะนี่รำ ผมใช้รำหยาบนะครับประหยัดหน่อย นะเป็นสารอาหารจุลินทรีย์ได้เหมือนกันกากน้ำตาลนะครับ อันนี้ประมาณ10กิโลแล้วก็ <coughs> อันนี้เป็นถ่านนะครับเป็นถ่านหุงต้มเนี่ยนะครับผมก็เอามาทุบมาบดหน่อย แล้วก็พอด2นะครับพอด2นี่คือเราก็แช่น้ำไว้ก่อนนะครับประมาณสักอย่างน้อย5นาที ส่วนอัตราส่วนเนี่ย ผมใช้ตามความเหมาะสมนะครับใช้ตามความรู้สึก เพราะว่ามันไม่ใช่ปุ๋ยเคมีไงครับมันไม่น่าจะมีอะไรเสียหายมากมายหรอกครับเป็นอินทรีย์วัตถุซะส่วนมาก เอาทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ยนะครับผสมเลย จ้ะทำงาน คือเปลือกทุเรียนเนี่ย ผมกะประมาณนะ ประมาณสัก3กระสอบปุ๋ยได้ครับ ง่ายเลยนะผมเอาง่ายๆเลยอย่าทำอะไรให้มันยากเอาทุกอย่างเทกองรวมกันแล้วก็คลุกครับ แล้วก็เติมความชื้นด้วย เนี่ยน้ำพอดอแล้วก็ น้ำผสมกากน้ำตาล ผมมีน้ำหมักขี้ควายอยู่ด้วยเดี๋ยวใส่เข้าไปด้วยอีกก็เผลอเดี๋ยวใส่ขี้ควายปนไปหน่อยอีก สุดยอด ขี้ไก่แก่ไป3กระสอบแล้วแล้วก็มี เปลือกทุเรียนใช่ไหมอันนี้อินทรีย์วัตถุนะครับเอาลำซะหน่อยลำ เต็งเต็งตาเลงตาเลงเต็ง เขาบอกเวลาทำงานต้องมีความสุขแต่ก็ความสุขกับบ้านี่เส้นบางๆนะ เฮ้ย อันนี้เป็นกากน้ำตาลนะครับก็ละลายน้ำ หลังจากที่อินทรีย์วัตถุมูลสัตว์อยู่ด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะครับแกลบด้วย แล้วก็รำ จุลินทรีย์ไปเลยจ้ะปต2แล้วก็กากน้ำตาล เติมความหวาน ตอนนี้ก็คลุก นี่ครับคลุกตอนนี้ก็คลุกเคล้าเข้าไป พอประมาณนะครับก็เช็คความชื้นนิดหน่อย ก็คือยังความชื้นยังไม่พอนะครับก็คือปุ๋ยยังไม่คือวิธีว่าพอไม่พอคือเรากำเนี่ยนะครับ พอแบมือออกมันต้องเป็นทรงเป็นก้อนอยู่แต่ก็ไม่ถึงขนาดกระแฉะจนน้ำไหลออกมานะครับ ถ้าวัตถุดิบหลักที่เรามีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกากน้ำตาล หรือว่า น้ำขี้ควายน้ำขี้วัวหมักอะไรเนี้ยหมดนะครับก็ใช้น้ำธรรมดามาทำความชื้นก็ได้นะครับ หน้าตากองปุ๋ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือผมจะ หมักกองไว้อย่างนี้สักประมาณ1อาทิตย์นะครับ เหตุผลก็คือต้องการ ไล่ตัวแมลงต่างๆที่มันมากับขี้ไก่แกลบ เนี่ยถ้าหมักทิ้งไว้สักพักหนึ่งแมลงเขาจะเริ่มหนีดูอย่างนี้เห็นไหมฮะเขาเริ่มออกมานอกกองปุ๋ยแล้ว คือพอทิ้งสักพักเนี่ยมันจะเกิดความร้อน แมลงเนี่ยไอ้พวกที่มากับ อันนี้หลักๆเลยก็คือขี้ไก่แกลบนะครับ ผมก็ไม่อยากฆ่ามันนะฮะคือให้มันหนีไปซะดีกว่าแล้วก็ไม่อยากให้มันติดเข้าไปในแปลงด้วยนะครับ เห็นไหมออกมาเลยเมื่อกี้อยู่ในกระสอบปุ๋ยแล้วมองไม่เห็นหรอก ตอนเทใหม่ๆก็ไม่ออกมานะแต่ตอนนี้มันเริ่มมีความร้อนอยู่ในกองปุ๋ยแล้วเริ่มเกิดความร้อนแล้ว คือพอหมักสักพักก็มันก็จะเริ่มแล้วแหละ ผมจะหมักทิ้งไว้กองไว้แบบนี้ประมาณสัก7วันแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมากรอกใส่กระสอบ หมักไว้ในกระสอบคือการหมักในกระสอบเนี่ยมันจะคุมความชื้นแล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วย <laughs> นะครับ ด้วยความที่ปุ๋ยเราไม่ได้ผสมให้แฉะจนแบบน้ำเยิ้มอะไรเงี้ยนะครับแค่ความชื้นพอเหมาะ ก็ถ้าเอาชัวร์ๆเลยหมัก2เดือนครับใช้ได้สวยๆ สรุปค่าใช้จ่ายกันหน่อยนะครับในการทำปุ๋ยกองนี้นะความยาวประมาณ4เมตรนะครับเมตรแรกไม่เป็นไรเมตรต่อไปสบายเริ่มโอ้ยหลวงปู่เข็มก็มา <laughs> อย่าเรียกสติกัน <laughs> ผมใช้ขี้ไก่แกรบไปทั้งหมด10กระสอบกระสอบละ15บาทก็150บาทไกลไปหน่อย ใกล้ๆ <laughs> 150 บาทแล้วนะ ใช้ รำหยาบไป2กระสอบก็40กิโลอีกโลละ3บาทก็เป็น120เป็น270นะครับ270กากน้ำตาล10กิโลผมซื้อมากิโลละ10บาท ก็เป็น100ก็เป็นทั้งหมด370พอด2 4ซองฟรี เปลือกทุเรียนฟรี ถ่านเผาเอง เก็บกิ่งไม้เผาเอง อะไรกัน หมดแล้วอ่ะก็ที่เสียตังก็เสียไปทั้งหมด370 บาทกับปุ๋ยกองผมว่าถ้าใส่กระสอบก็น่าจะมีร่วมๆ20กระสอบได้แล้วเนี่ยกระสอบปุ๋ย ใช้แรงใช้เวลาใช้เงินพอสมควรเพราะฉะนั้น เผื่อบังเอิญใครที่เป็นลูกค้า ในสายเกษตรอินทรีย์นะครับ นี่แหละทำไมผักอินทรีย์ถึงต้องแพงเพราะว่าเราใส่ใจมากกว่าใส่เงิน ใส่แรงใส่การดูแลมากกว่าเพราะฉะนั้น อาหารจึงปลอดภัยมากกว่า ซื้อนะครับเกษตรอินทรีย์ของอินทรีย์ที่มันแพงราคาจะสูงหน่อยแต่ ปลอดภัย เอาไปทำเองครับก็คือปุ๋ยมีหลายสูตรลองดู นะ สู้ๆ